สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้อนรับเข้าสู่ข่าวข้นคนเนชั่นในค่ำคืนนี้พร้อมหน้า3คนนะฮะคุณธีระผมและคุณบรรจงมาแล้วนะฮะ
ใช่ครับ ครับ
ก็มาจากภูทับเบิก
ใช่ครับ
เป็นไงฮะไปที่นู่น
โอ้อากาศหนาวแล้วก็คนก็ยังไปเที่ยวอยู่เยอะนะฮะแม้ว่าจะพ้นช่วงปีใหม่ไปแล้วก็ตามนะครับ
มีหลายคนไปเที่ยว
ยังมีอยู่
ก็เพราะว่านี่ถือว่าเป็นเสาร์แรกถัดจากปีใหม่
อ่า
ก็ยังเยอะเลยใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วก็ไปกับคุณแม่
ใช่ไปกับคุณแม่
ไปคุณแม่นะฮะ
ครับ
แม่ทุนหัว
คุณแม่จริงๆ
คุณแม่จริง แล้วกลับมาเมื่อไหร่ฮะ
<laughs> ฮะ
กลับมาเมื่อไหร่
กลับมาวันนี้มาถึงประมาณสักเย็นๆได้
อ๋อ
มาวันนี้เลยเหรอ
มาวันนี้เลย
วันนี้แล้วก็มานี่เลย
เออ
อืม
ที่นู่นเนี่ยเมฆเยอะหมอกเยอะ
อืม
เออ
ใช่
กี่องศาที่นู่นประมาณ
ประมาณสัก12 13
โอ้กำลังสบาย
12 13
โอ้เย็นนะ
อืม
เย็นนะ
12 13นี่เย็นนะ
ครับ
อืม
เมฆเยอะ
ผมก็พยายามดูอยู่ว่าไอ้บนเมฆมันมีอะไรบ้างมีอะไรเหนือเมฆหรือเปล่า
มันหายไปจากช่อง3
เหรอ
มันไปอยู่นู่น
จะโยงเข้าให้ได้
มันไปอยู่นู่น
ครับ
ก็โอเคเนาะ
ครับ
พอคุณบรรจงไม่อยู่พบเกิดเรื่องใหญ่เลย
เหรอ
โอ้โหคุยกันแบบ เซ็งแซ่เลย
ที่นู่นเขาคุยกันบ้างไหม
ผมก็นั่งดูอยู่นั่งดูรายการอยู่
อืม
เห็นคุณกนกกับคุณธีระเนี่ยคุยกัน
ใช่
อืม
คิดถึงคุณบรรจง
ครับ รู้ว่าคิดถึง
คิดถึงแต่คนทั่วประเทศคิดถึงเหนือเมฆ ก็ไปพอดีวันศุกร์ที่4นะฮะ
อ่ะ
ใช่
ก็เป็นวันศุกร์สำคัญที่ เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในวงการโทรทัศน์ของเมืองไทยนะฮะตั้งแต่มีละครมาก็ว่าได้นะฮะว่าจะเป็นละครจักรวงจะเป็นละครที่เขาเรียกว่าน้ำเน่าจะเป็นละครช่องไหนก็ตามแต่มันไม่เคยหายไปดื้อๆมันไม่เคยมีละครเรื่องไหนที่ไม่มีตอนอวสาน
อืม ใช่ครับ อืม
อืม
ไม่เคยมีตอนจบนะฮะยังไงก็ตามแต่มัน จะขาดขาดวิ่นวิ่นมันก็ดันทุลังไปจนจบก็มีแต่นี่มันหายไปเลย
ครับ
ครับ
ฉะนั้นก็ยังมีการวิพากษ์วิจารณ์มาจนถึงตอนนี้นะฮะซึ่งก็ ดูเหมือนว่าหลายคนก็ พูดกันไปต่างๆนานาแต่ส่วนใหญ่แล้วเชื่อว่า มีการเมืองอยู่เบื้องหลัง
ใช่
นะฮะมีการเมืองอยู่เบื้องหลังแม้ว่าทางช่อง3จะอธิบายฝากคนอื่นมาจะอธิบายผ่านแถลงการจะอธิบายผ่านเพจผ่านอะไรก็ตามแต่ทุกคนก็
อืม
ยังเห็นว่า ยังเป็นการอธิบายที่ ไม่จุใจเท่าไหร่
อ่า
นะฮะ นี่นะฮะ
ยังคลุมเครืออยู่เหมือนกับที่มีข่าวช่วงสุดสัปดาห์ว่า มีผู้ใหญ่ทางกสทช.ออกมาให้ข่าวว่าก็ได้คุยกับตัวแทนของทางช่อง3นะฮะคุยกันแบบตัวต่อตัว
อืม
แล้วเขาก็ให้ข้อมูลมาว่าระงับไปเองเพราะว่ามันขัดกับมาตรา 37 คนก็งงมันขัดตรงไหน
อืม อืม
ตรงไหนที่มันขัดเพราะบอกแค่ว่าขัดมาตรา 37 แล้วก็ไม่เคยมีคำชี้แจงว่าอะไรตรงไหนเลยที่มันขัดกับมาตรา
ครับ
37 ข้อไหนประเด็นไหนของมาตรา 37 ที่ดูแล้วมันไม่ตรงกับเรื่องของละครเรื่องนี้
อืม
นะฮะก็ไม่มีใครอธิบายเรื่องนี้ได้ แล้วก็ไม่มีใครบอกด้วยว่าแล้วคนของช่อง3ใครที่ไปชี้แจงใช่ไหม
มาตรา 37 นี่มันกว้างนะฮะมาตรา
ครับ
อืม
37 ของทางกสทช.นะฮะ ซึ่งก็กว้างมากก็ห้ามมีเนื้อหาของ นี่แหละฮะห้ามมิให้ออกอากาศรายการที่มีเนื้อหาสาระที่ก่อให้เกิดการล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นประมุขนะครับหรือที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐซึ่งละครเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องของพูดถึงความดีความชั่วเรื่องคุณธรรมใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่
เรื่องการไม่ทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
อืม
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่ดีๆอ่ะ
ใช่
คือไม่ได้บอกว่าให้ นำเสนอเนื้อหาในลักษณะ ไปเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครอง
อืม
หรือว่ามีเนื้อหาของตัวละครคนไหน ที่มันสุ่มเสี่ยงนะฮะขัดต่อมาตรานี้มันก็ไม่มีนะฮะ
ใช่ฮะ
มันก็พื้นๆมากก็คือธรรมะชนะอธรรมอ่ะ
เออ
อืม
เพียงแต่ว่ารายละเอียดมัน ก็บางคนจริงหรือเปล่าที่บางคนดูแล้วอาจจะไม่สบายใจนะฮะเพราะมีรายงานข่าวนะครับก็มีรายงานข่าวตลอดเวลาฮะ
ครับ
แหล่งข่าวระดับสูงบ้างแหล่งข่าวระดับกลางบ้างนะครับ บางคนก็บอกมีแหล่งข่าวจากผู้จัดละครบ้างนะครับ บอกมาล่าสุดก็บอกมีอีกแล้วนะฮะ แหล่งข่าวระดับสูงเปิดเผยว่าในวันที่ 4 มกราคมได้รับแจ้งจากคนในรัฐบาลให้ระงับการออกอากาศละครโดยทางช่อง 3 ก็เจรจาต่อรองว่าจะถ่ายทำซ่อมและตัดต่อใหม่ให้ทันและออกอากาศตามเดิมหมายถึงวันศุกร์ที่ 4 ยังออก
ครับ
แต่ที่สุดก็ต้องยุติการฉายละคร เหนือเมฆ สาเหตุเพราะเครือญาติใกล้ชิดของคนที่อยู่ต่างประเทศได้ดูละครและพบว่ามีการนำเสนอเรื่องราวบางประการสอดคล้องกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและเป็นเรื่องราวในแง่ลบ สร้างความไม่พอใจจึงติดต่อไปยังคนที่อยู่ต่างประเทศ จนสั่งการไปยังเครือญาติที่ดูแลนักการเมืองและรัฐมนตรีให้สั่งการช่อง 3ถอดละครทันที
อืม
นี่เห็นไหมโอ้โหนี่แบบ ก็ใครที่ไม่ได้ดูนะฮะแต่พอเห็นเป็นข่าวปุ๊บถ้าเกิดย้อนกลับไปอ่านเรื่องย่อผ่านทางหนังสือเล่มที่ขายตามแผงหนังสือหรือว่าตามหนังสือพิมพ์ก็จะเห็นว่า
ครับครับ
ก็บางส่วนในละครเรื่องนี้มันอาจจะ เหมือนโดยบังเอิญเลยนะก็ไม่แน่ใจนะฮะ
อืม
อย่างเช่นก็มีเรื่องของคนที่มีอำนาจเหนือนายก รัฐมนตรีในเรื่อง
อืมอืม
ใช่ไหม คอยสั่งการคือนายกในเรื่องเนี่ยเป็นประเภทที่ไม่ใช่คนตัดสินใจตัวจริง
ครับ
นะฮะหรือ มีหน่วยงานนะฮะ ที่เรียกว่าเป็นสำนักงาน สอบสวนอะไรพิเศษ TSI อย่างเงี้ย
TSI
อืม
มันก็ และหน่วยงาน TSI นี่ก็แบบไปควานหาไปสร้างพยานหลักฐานเท็จปลักปลำนะฮะหรือมีเรื่องของ
อืม
อะไรเจ้าแม่ ที่พยายามจะเกี่ยวดองเป็นญาติกับนักการเมืองเพื่อแลกเปลี่ยนกับธุรกิจดาวเทียมอะไรเงี้ย
อ๋อ
โอ้มันแต่ละอย่างมัน
มันโยงได้ตรงเป๊ะหรือไง
คุ้นๆมันสนุก
เหมือนคุณ
มันคุ้นๆ
ใกล้ๆเรื่องจริงใช่ไหม
ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ
โอ้
เขียนก็มาแบบ เหมือนมากนี่แหละฮะ
ครับ
วันนี้นะฮะก็มีหลายคนพยายามสอบถามเรื่องเหนือเมฆ2ที่หายไปกับนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับซึ่งวันนี้นายกยิ่งลักษณ์ก็ได้ตอบคำถามหลายเรื่องนะฮะเรื่องของความไม่สงบใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้การคัดเลือกผู้สมัครผู้ว่ากทมของพรรคเพื่อไทย หรือว่าเรื่องปราสาทเขาพระวิหารนะครับ ก็ตอบไป2เรื่อง3เรื่องเสร็จแล้วนักข่าวถามเรื่องเหนือเมฆ
อืม
นายกยิ่งลักษณ์ก็ออกจากวงสัมภาษณ์เลย
อืม
แล้วก็บอกว่าพอแล้วนะคะพอแล้วนะคะพอแล้วเนอะเดี๋ยวต้องไปรับแขกต่อแล้วก็เดินขึ้นตึกไทยคู่ฟ้านะครับระหว่างนั้นนักข่าวก็ยังถามอีกนะครับนายกจะไม่ชี้แจงเรื่องละครเหนือเมฆ2หน่อยหรือคะ คุณยิ่งลักษณ์ก็เลยหันกลับมาและกล่าวเพียงว่า ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้
โอ้
นะครับไม่รู้เรื่องแล้ว
เรื่อง อ๋อ
ก็ส่ายศีรษะว่า ไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็เดินขึ้นไปบนตึกไทยคู่ฟ้าทันทีนะฮะ
ครับ
นี่นะฮะ
นี่ช่วงนั้นนะครับ
นี่แหละ แหวกเลยแหวกเลยพอเหนือเมฆมาปุ๊บแหวกเลย
ไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องก็จะให้สัมภาษณ์ยังไง
อืม
อืม
หลายคนก็จับจ้องคอยฟังนะฮะเอ๊ะนายกจะพูดอะไรมันๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ไหม
อืม
ไม่มี ไม่มี
ไม่มีก็ถ้าไม่รู้เรื่อง
นะฮะ
เหมือนกับจะเอาตัวเองเนี่ยออกจากเรื่องนี้ มันเลยไม่ตอบซะเลย
แล้วก็วันนี้นะฮะทางกสทช.นะฮะ
ครับ
วันนี้ทางพันเอกนทีสุกรัตน์นะฮะรองประธานของกสทช.แล้วก็เป็นประธานของกสท.นะฮะ พูดหลังจากที่มีการประชุมคณะกรรมการบอร์ดของกสท.นะครับว่าที่ประชุมก็มีการพิจารณากรณีละครเหนือเมฆที่ถูกระงับออกอากาศของช่อง3เนี่ยนะฮะแต่ว่าเป็นเพียงแค่วาระจรแต่ว่าเบื้องต้นก็ไม่ได้มีการพิจารณาเกี่ยวกับเรื่องนี้มอบให้กับทางอนุกรรมการด้านเนื้อหาและผังรายการนะครับไปรวบรวมข้อมูลด้านกฎหมายด้านเนื้อหาแล้วก็เข้ามาประชุมกับกสท.อีกครั้งหนึ่งในวันที่ 14 มกราคมนะฮะ ก็ส่วนจะเรียกผู้บริหารของช่อง 3 หรือคนที่เกี่ยวข้องกับการทำละครเรื่องนี้มาให้ข้อมูลหรือเปล่าต้องรอคณะอนุกรรมการชุดนี้ไปพิจารณาดูก่อน
อืม
นะครับส่วนเรื่องที่จะมีคนยื่นร้องเรียน ถ้าหากว่ากสทช.ไม่ดำเนินการใดๆนะฮะมัน
ครับ
ทางพลเอกนทีก็บอกอันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของเขาถ้าเขาจะยื่นเรื่องนะฮะแล้ววันนี้กสท.ก็มีการพิจารณาอีกเรื่องหนึ่งนะฮะพลเอกนทีบอกนะครับกรณีที่ช่อง
อืม
11 ถ่ายทอดมวย นะฮะที่มาจากเขตปกครองพิเศษมาเก๊า
ครับ
แล้วก็มีคุณทักษิณนะฮะขึ้นมากล่าวเปิดงานนี้ ที่ประชุมกสท.พิจารณาแล้วเห็นว่าไม่ขัดต่อพรบประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์พ.ศ. 2551 นะฮะแต่ให้ช่อง 11 เนี่ยไปดูเนื้อหารายการแล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นเพราะว่าจะส่งผลกระทบต่อสังคมแล้วก็นำไปสู่ความขัดแย้งของสังคมได้
ครับ
นะฮะ คงจะจำกันได้นะกรณีของคุณทักษิณที่อยู่ๆก็โผล่หน้ามา
ครับ
ทางช่อง 11
เออ
แล้วก็วันนี้นะครับมีรายงานบอกว่าเว็บไซต์ของช่อง 3 เนี่ยนะครับ
ครับ
ถูกแฮ็กฮะเพราะว่ามีกลุ่มแฮกเกอร์ที่ใช้นามว่า Unlimited Hack Team นะครับเข้าไปเจาะระบบข้อมูลบนเว็บไซต์ของไทยทีวีสีช่อง 3 นะครับ ปรากฏวันนี้เนี่ยคนที่เข้าไปดูในเว็บไซต์เนี่ยนะจะเห็นนะครับสังเกตว่าด้านบนสุดของเว็บไซต์เนี่ยเป็นภาพโปสเตอร์ละครเหนือเมฆ2ตอนมือปราบจอมขมังเวทเนี่ย เป็นรูปดารานักแสดงนำทั้งหมดยืนอยู่ด้านซ้าย
อืม
แล้วก็มีรูปของคุณจาพนม กำลังวาดลวดลายในภาพยนตร์เรื่ององค์บากแล้วมีข้อความว่า เหนือเมฆข้าอยู่ไหน
อื
นี่จากเดิมที่เขาใช้คำว่าอะไรช้างค่อยอยู่ไหน
ม เออ
ช้างค่อยอยู่ใสใช่ไหม แล้วก็ Facebook ของ Unlimited Hack Team เนี่ยนะครับเขาได้ขึ้นข้อความบอกว่าอยากได้ความจริงว่าทำไมถึงแบนละครเรื่องเหนือเมฆให้ตามไปดูได้ที่เว็บของช่อง 3 แล้วก็มีการขึ้นข้อความระบุว่า ย้ำอีกครั้งการเจาะระบบเว็บไซต์เจาะฐานข้อมูลเว็บไซต์นั้นผิดกฎหมายก็จริงอยู่เรารู้ดีแต่ว่าสิ่งที่เราได้คือผลลัพธ์ด้านความปลอดภัยของเว็บไซต์ภายในประเทศไทย เราไม่ได้มีเจตนาที่จะทำลายหรือขโมยข้อมูลใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
อืม
คือพยายามไปตั้งคำถามว่าที่สุดแล้วเนี่ยละครเรื่องนี้มันหายไปไหน
เออ
อืมอืม
เนี่ย
ขนาดพวกแฮกเกอร์ยังสนใจเลย
ใช่
นะพวกแฮกเกอร์ยังเป็นแฟนละครเลย พูดความจริงอ่ะ โทษนะกลุ่มคนเสื้อแดงก็เป็นแฟนละครเยอะ
อืม
รัฐบาลทำแบบนี้เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่รู้ใครทำแบบนี้ <laughs> ก็ทำให้แฟนๆละครเสื้อแดงเนี่ยก็แบบ ผิดหวังเหมือนกัน
อืมอืมอืม
ใช่ไหมว่า รัฐบาลทำจริงหรือเปล่า ถ้ารัฐบาล
อืม
ทำหรือไม่ทำยังไงก็ชี้แจงให้เสื้อแดงซึ่งถือว่าเป็นพวกพ้องเดียวกันฟังซะหน่อยก็ดี
เขาจะได้รู้
เพราะพวกเขาเพราะเขาก็รอดูอยู่
เออ
ใช่ไหมฮะไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิดไปใหญ่ นี่ก็ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะฮะก็ดูขนาดแฮกเกอร์ยังเดือดร้อนเลย ใช่ไหม โอ้เอาละเดี๋ยวเราพักกันครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาเพิ่มเติมกันนะช่วงนี้เราพักสักครู่ครับ
ครับ
ครับ